สวัสดีครับ NONG PRAMUA กลับมาแล้วครับทุกคนได้ยินเสียงฝนกันไหม แน่นอนครับ ฝนตกที่บ้านครับวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูโศกนาฏกรรมที่บ้าน จริงๆไม่อยากอวดเลยไปเดี๋ยวไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นตอนฝนตก เจ๊ สวนสยามทะเลกรุงเทพ น้ำนี่ขึ้นจากเสามาแบบอืมสุดยอดเลย โอ้คาดว่าปูนใต้บันไดนี้น่าจะอืมน่าจะยับหมดแล้ว บ้านที่มันเก่าที่มันมีอายุเนี่ยพื้นข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นโพรงหมดแล้วทุกคนแล้วเวลาน้ำท่วมเนี่ยต้องเรียกว่าอะไรล่ะแรงดันน้ำเหรอเออพอน้ำข้างนอกบ้านมันท่วมเนี่ยก็จะดันเข้ามาในโพรงแล้วมันก็มาโผล่ตรงตามรอยแยกนี่แหละตามเสาตามอะไรเนี่ย นี่ก็คือโฉมหน้าผู้ประสบภัยนะครับว่าไงมาลีหนูโอ้โย่มืดมิดโอ้ ไม่ต้องกลัว โอ้เราก็จะมีทะเลในบ้านแล้วทุกคนบอกว่าฝนมันตกหนักแค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเองพอน้ำในท่อหน้าบ้านมันไม่ระบายเนี่ยมันก็นี่แหละอย่างที่เห็น ก็ผุดขึ้นมาอย่างนี้แหละ ซึ่งวิธีแก้ไขเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นอย่างที่อื่นเขาทำก็ต้องเป็นการกระเทาะปูนออกเพื่อจะเทพื้นใหม่แต่ว่าอันเนี้ยต้องถมหนีขึ้นไปด้วยเพราะว่ามันมีแรงดันมหาศาลนี่ก็เป็น คุณแม่นะครับพยายามจะวิทย์ เราจะพาไปดูนอกบ้านโอ้โหว่าแล้วเชียว เพราะว่าน้ำบนถนนเนี่ยมันขึ้นเยอะทุกคนเห็นไหม โอ้ คราวนี้พอท่อระบายน้ำตรงนั้นน่ะมันไม่ทันเว้ย แรงดันน้ำอ่ะที่มันมาตามพื้นเนี่ยมันก็มาผุดในบ้านเราซึ่งต้องบอกว่าบ้านเราอ่ะพื้นมันจะต่ำกว่า พอนี้พอต่ำกว่าปุ๊บตรงไหนอ่อนแอมันก็ ผุดฟู่ขึ้นตรงนั้นแหละ โอ้โหนี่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  เหล่าปีเตอร์เนี่ย แสดงว่าน้ำในท่อเนี่ยท่วมหมดแล้วไม่งั้นแมงสาบเนี่ยมันไม่ขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยคือมันขึ้นจากท่อมา ใต้เดางัดออกมาตรงเนี้ยน้ำเต็ม ดูซิ โอ้เรียบร้อย เต็มปริ่ม เฮ้ย ก็น่าจะเข้าอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่ามันต้องมีรอยแตก พอน้ำในท่อมันระบายไม่ทันมันก็จะเอ่อมาตามท่อถึงท่อพักบ้านผมแล้วก็ จะเข้าตามรอยแตกปูนเนี่ย เข้ามาในบ้านมันก็ถ้าเกิดเราแก้บ่อพักไม่ให้รั่วนะมันก็อาจจะช่วยได้นิดนึงแต่เบื้องต้นเนี่ยคือพยายามบอกแม่ว่าอย่าไปวิทน้ำเพราะเราวิทไม่ชนะหรอกสู้เก็บของขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาปั๊มตู้ปลามาดูดออกดีกว่าเพราะว่าในบ้านเรามันจะมีหลุมเอาไว้ให้น้ำลงใช่ไหมเราก็จะเอาปั๊มมาดูดออก เต็มเปี่ยม เต็มมิดมองไม่เห็นฟุตบาทเลยกลายเป็นทะเลกรุงเทพไปซะแล้วโอ้โห น่ะตรงนั้นน่ะนี่นี่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นน่ะที่มันเหมือนน้ำวนอ่ะอันนั้นคือท่อระบายน้ำนะแต่มันน่าจะระบายไม่ทันแหละเพราะว่าน้ำฝนน่ะมันปล่อยเยอะแล้วก็มันมีน้ำจากโรงงานบ้างจากตามบ้านบ้างที่เขาแบบ สูบออกที่ที่เขาต่ำกว่าพื้นถนนเนี่ยเขาต้องสูบน้ำออกไปในท่อพวกนี้เพราะฉะนั้นน้ำอาจจะระบายไม่ทันไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันดีกว่าเพราะฝนตกอ่ะ นอกจากน้ำที่ขึ้นจากพื้นแล้วเนี่ยมันมีน้ำลงมาจากหลังคา เผื่อตรงไหนเราแบบซ่อมได้โอ้พี่คนนี้ไม่เบาเลยเผื่อตรงไหนเราซ่อมได้เนี่ย เราได้ซ่อมในวันนี้มันแห้งโอเคไปดูกัน เป็นไปตามคาดครับทุกคนเพราะว่าถ้ามันเอ่อเข้าท่อเนี่ยท่อถังพักเราเนี่ยห้องน้ำเราจะท่วมก่อนเพราะว่าอันนี้คือท่อที่ต่อตรงไปถังพักตรงนี้ก็ขึ้นหมดครับตามกำแพงตามอะไรเต็มไปหมดเลยก็นี่จุดนี้อีกจุดหนึ่งที่รั่วต้องรอหมดหน้าฝนก่อนเราค่อยทำการเปลี่ยน ฝาแรงซะด้วย มาดูจุดนี้นี่ก็เป็นห้องซักผ้าก็แห้งแล้วก็หลังคาไม่รั่วน่าจะเป็นห้องเดียวในชั้นหนึ่งกับห้องนอนพ่อเรียกว่าไงอะคาไม่รั่วแล้วก็น้ำไม่ถึงอืมแต่ปีห้าสี่น่ากลัวนะจำตอนปีห้าสี่ได้ไหม
ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมไปสิ้นสุดถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ที่น้ำท่วมๆอ่ะน้ำท่วมใหญ่อ่ะอันนี้คือรอยเก่าของปีห้าสี่นี่เห็นไหมเนี่ยรอยเก่าปีห้าสี่ถ้าเรามายืนสมมุติเราลงมายืนปุ๊บข้างล่างเนี่ยรอยตรงเนี้ยมันก็จะประมาณนี่ประมาณน่องเราปีห้าสี่พีคสุดก็นั่นแหละไม่ถึงเอว
ดูในห้องพ่อมีน้ำ
ไปดูห้องพ่อแกนใช่ไหมลูกหืมแม่มิดโอ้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  เราก็จะซ่อมทีเดียว นี่ห้องพ่อก็ผนังก็เรียบ ไม่มีนะ คือห้องพ่อต้องบอกว่าห้องพ่อเนี่ยซ่อมไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อก่อนอ่ะเวลาตกอ่ะตรงเนี้ยที่มันคาบอะไรพวกเนี้ยจะลงมาหมดเลยน้ำเนี่ยมันก็จะลงมาหมดเลยตรงนี้คือแบบเปียกเลยอ่ะเป็นน้ำตกอ่ะเอาง่ายๆอ่ะซ่อมไปแล้วรอบหนึ่งเปลี่ยนรางน้ำใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่รู้สึกตรงนั้นจะมีซึมหน่อยไหมถ้าซึมตรงเนี้ยแสดงว่าเกิดจากหน้าต่างห้องเราที่เปิดไว้ จะมีหน้าต่างระบายอากาศอีกอันหนึ่งอ๋อไม่ซึมไม่ซึมโอเค ก็เท่ากับว่าเราก็จะมีแก้ตรงพื้นอ่าพื้นเนี่ยแก้ยากผมคิดว่าเราทำเป็นปั๊มไดโวดูดออกดีกว่าก่อนก็จะใช้ไดโวตัวใหญ่อยู่ตอนช่วงปีห้าสี่แต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าถ้ามันลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นปั๊มน้ำตู้ปลาตัวใหญ่อะผมว่าดูดทันเพราะว่าไดโวถ้าน้ำขึ้นไม่ทันไดโวไหม้ ช่วยกูด้วยเพื่อน บ้านกูกลายเป็นสวนสยามไปแล้ว
เออหยดแบบแต่หยดไม่ได้ โธ่ชีวิต อะไรมันจะอาภัพขนาดนี้ อะไรมันจะรันทดขนาดนี้ ล่วงต่อหน้าต่อตา โธ่ไอ้เหี้ยทรยศทุกอย่าง
ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วครับทุกคน แล้วก็ น้ำเนี่ยมันข้างนอกมันค่อยๆลดลงลดลงลดลง ตอนนี้ผมว่าจะรอให้ ข้างนอกอ่ะยุบก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อย สูบน้ำจากในบ้านอ่ะออกไปข้างนอก เพราะว่าถ้าข้างนอกยังไม่ยุบ แล้วเราไปดื้อสูบเนี่ย น้ำมันก็ทะลักเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเหตุผลเดียวเลยก็ต้องให้น้ำตรงถนนน่ะมันยุบลงมาก่อน เหนื่อยจริงๆ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันพุธที่เท่าไหร่นะ วันนี้เป็นวันพุธที่ยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าเกิดสูบระหว่างที่สูบน้ำแล้วตัดเสร็จเนี่ย อาจจะได้ออนพรุ่งนี้ <laughs> พฤหัสที่ยี่ พฤหัสยี่สิบแปด โอเคทุกคน เดี๋ยวไปจัดการอะไรเรียบร้อยก่อน ตอนนี้ก็ ห้าทุ่มแล้วนะครับ ก็มาเดี๋ยวมาดูน้ำหน้าบ้าน เนี่ย ถ้าน้ำมันลงเนี่ย ลักษณะท่อเนี่ยมันจะอย่างนี้ มันจะดูดปื๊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 ดลงไป ก็คือเราต้องรอให้น้ำข้างนอกเนี่ยมันลงก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการน้ำในบ้าน เพราะไม่งั้นสู้ยังไงก็ไม่ชนะ อ่ะชีวิตดีๆที่ลงตัวครับ ถ้าน้ำข้างนอกไม่ลงเราสู้ยังไงเราก็ไม่ชนะนะทุกคน เพราะว่า น้ำมันค่อนข้างจะเยอะ มันมันก็ทะลักเข้าตรงไหนได้ก็เข้าหมด แล้วก็ที่เจออย่างหนึ่งก็คือน้ำเนี่ย มันดันเข้าไปใน ท่อของชักโครก ก็คือส้วมเอ่ออีกแล้ว สู้ไม่ชนะจริงๆ พอส้วมเอ่อนี่จบเลยทำอะไรไม่ถูกเลย โอ้ไม่นะ ฉันต้องการเป็นผู้ประสบภัย ที่จริงปี ห้าสี่อ่ะ มันท่วมเยอะกว่านี้ ออกมายืนอยู่ข้างนอกเลยก็ประมาณ หัวเข่าอ่ะ ถึงน่องอ่ะน้ำอ่ะ เออ ไงครับ ในขณะที่ ทุกคนกำลังซีเรียสนะครับ คุณแม่นะครับ ก็เดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแบบชิลๆ ต้องบอกว่าบ้านเราชินแล้วสิ บ้านเรามันก็ชินแล้วอ่ะ น้ำท่วมอย่างเงี้ย มันก็ท่วมทุกปีอ่ะ โอ้ ไปรอน้ำลงทุกคน น้ำลงแล้วน้ำลงแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวต้อง มอบโล่ประชาชนดีเด่นให้คุณนายนะครับ อุตส่าห์มาเคลียร์ขยะหน้าท่อให้น้ำลงเร็วๆเพราะว่าน้ำบ้านตัวเองจะได้ลงมั่ง ป้า แห้งแกรกทุกคน เดี๋ยวเราไปสูบน้ำในบ้านต่อ อ่าน้ำลงแล้วจ้า เห็นฝาท่อแล้วคิดถึงปีห้าสี่มากเลยทุกคนเชื่อไหมว่าผมสามารถตกปลาดุกเนี่ย กับปลาสลิดเนี่ย <laughs> จากตะแกรงท่ออันนี้ได้ แค่เอาเบ็ดมาเกี่ยว เนื้อหมูเนื้อกุ้งใช่ไหมแล้วเราก็หย่อน รอพอมันดึงเราก็กระชากปุ๊บขึ้นมาเลย คือตกได้เยอะอะวันนั้นตกได้เยอะมากอะตกได้เป็นโลโลอย่างนี้ดีกว่าปลาหลุดมาตรงนี้แม่งเยอะมาก โอ้สวยงามครับบทจะลงก็ลงเร็วๆนะน้ำเนี่ย เราไป เคลียร์น้ำของเราในบ้านต่อดีกว่ายังไม่เสร็จเลย ไม่รู้ว่าเสร็จตีอะไรวันนี้ หลายคนสงสัยก็ว่าผมกำลังทำอะไรเห็นนี่ไหม เห็นไอ้ผงผงนี่ไหมดำๆเนี่ยพวกตะไคร่กิเลนกิเลนเนี่ย คือระหว่างที่น้ำยังไม่ลงนะครับเราต้องรีบกวาด กวาดมันไปไว้ข้างหน้าถึงเวลาน้ำลงแล้วมันจะได้ไม่เป็นโคลน นะจ๊ะ แห้งแล้วจ้า แห้งแล้ว แห้งแล้วต่อแต่ต่อแต่ เวลา เที่ยงคืนยี่สิบ แห้งแล้วนะครับ ที่จริงบ้านผมมันจะมีหลุมไดโว่นะอยู่นี่นี่ เห็นปะมันเป็นหลุมเอาไว้ใส่ พวกไดโว่อะสูบน้ำอะแต่เผอิญว่าปั๊มมันเสีย ก็เลยต้องวิดมืออย่างนี้แหละ เมื่อกี้ทยินทักมาบอกว่าให้ไปเอาไดโวที่บ้านขับมอเตอร์ไซค์ไป น่าจะได้ความตายประมาณเชนดัดในน้ำท่วมแน่ๆเลย โอเค เดี๋ยวเหลือเก็บงานเล็กๆน้อยๆ เหนื่อยได้เหงื่อ
ตีสามครึ่งแล้วครับทุกคนก็ทุกอย่างกลับสู่สถานการณ์ปกติ ก็น้ำแห้งแล้วถูบ้านเรียบร้อย เก็บกวาดทุกอย่างเรียบร้อย เออตอนนี้ฝนก็หยุดตก ก็คิดว่าเดี๋ยวคงต้องนอนแล้วแหละนะจ๊ะปวดหลังมาก วิดน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ปวดหลังสุดๆ เพราะมันต้องก้ม ก็สั่งปั๊มน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาติดตั้ง อืม ก็ต้องบอกว่าที่จริงเนี่ยที่น้ำมันเข้ามาเนี่ย เพราะว่าน้ำข้างนอกมันไม่ระบายใช่ไหมก็อย่างที่เราบอกว่ามันดันทะลุพื้นปูนกับซอกเสามาเนี่ย มันมีรูตรงไหนมันเข้าหมดแหละ ตรงไหนเปราะบางปุ๊บมันก็ดันทะลุหมดแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีจุดที่หลังคารั่วด้วย มันก็เลยลงมาซ้ำก็ไม่ได้มีแค่บ้านเราบ้านเดียวที่ท่วมนะ บ้านออสก็ท่วมเหมือนกัน เอาไว้แค่นี้ก่อน อี พี นี้ไม่ไหว ต้องไปนอนก่อน ตอนแรกกะว่าขึ้นมาปุ๊บตัดงานเช้าออน ไม่ทันแล้ว ไว้เจอกัน บาย